วันพฤหัสนี่มันติดติดนิสัยอย่างหนึ่ง นักคิดชอบสอน คือไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ สอนแบบไม่รู้ตัว อะไรอะไรก็เป็นเขาเรียกว่า เหมือนอย่างมีคนทักผมเนี่ย ไขว่ห้างทำไม เอา คือแบบ ระเบียบ หรือเป็นคน เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกหัวโบราณไหม มันก็บางทีเขาอาจจะโต้ตอบเราว่าไม่ใช่นะแต่ความหมายคือเป็นคน ถูกหลักถูกการ ชอบอะไรที่ถูกหลักถูกการบางครั้งคนมองว่าเราอ่ะไม่รีแลกซ์ ไม่ผ่อนคลาย ตึงเกินไปอะไรเงี้ย แต่เป็นคนชอบสอนชอบแนะนำ ชอบบอกสิ่งดีๆชอบกดแชร์ให้คนอื่น ชอบที่จะเอาไปไปดูสิเอาเนี่ยดีเนี่ยดี บางครั้งก็ไปกดดันลูกหลานหรือว่าไปกดดันคนใกล้ชิด นี่แหละดีสุดแล้ว นี่แหละดีฉันศึกษามาดีแล้ว เนี่ยข้าวโอ๊ตดีมากๆนะอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะปรารถนาดีแต่ อาจจะเขาอาจจะไม่นั้น <laughs> แม่นมากครับพ่อ สามีของลูกใช่ไหมกัญญา ใช่เลยค่ะวันพฤหัส ใช่ที่สุดเลยค่ะ อ่าวันพฤหัสอ่ะแถมอีกนิดนึง คือวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนเขาเรียกว่า บางคนว่าเราตนีทีเหนียวแต่จริงๆอ่ะเราเป็นคนมัธยัสถ์ เราเป็นคนที่เขาเรียกว่าคิดก่อนใช้เสมอ แต่ถ้าเรามีมากนะเป็นคนกล้าใช้เยอะ ถ้าเรามีน้อยเราจะเป็นคนใช้น้อยแต่เป็นคนรู้จักใช้เงิน พื้นฐาน ยกเว้น มันจะเสียอยู่เรื่องหนึ่งอะ ถ้าอะไรที่มันเกี่ยวเรื่องของสังคมเกี่ยวเรื่องของการช่วยเหลือสังคมหรือการเข้าสังคมหรือว่านี้ต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่คือแบบ ไม่ขาดตกบกพร่องมันก็เลยปรากฏมันเยอะเลย วันพฤหัสปวดหัวกับ ลูกกับแม่กับพ่อ บางทีก็ถามตัวเองปวดหัวไปทำไม เข้าใจความหมายนะ ปวดหัวกับผัว คือปวดหัวคือ มันเหมือนกับ เรา expectation คาดหวังสูง อยากให้เขาเป็นงี้อยากให้เขาเป็นอย่างนั้น หวัง ให้เขาตรงนี้ วางไว้แล้ว นี่แหละมันก็เลยปวดหัว ปวดหัวตัวเองนี่แหละ วันพฤหัสเนาะ คือเสียอย่างคือเราเป็นคน เขาเรียกว่า หวังดี แล้วก็ผลักดัน บางครั้งมากเกินไป วันพฤหัสจับอะไรเป็นพัง จบ จับอะไรเป็นพัง เอ้าขับรถอยู่เอ้าพังอีกแล้วเหรอเนี่ย โทรศัพท์เอ้าไม่ทำงานอีกแล้วเหรอเนี่ย คือจับอะไรเป็นพังไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะเพราะพลังงานเยอะ <laughs> อยากจะดูดวงก็ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง สุนทรีบอกว่าพ่อ